สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ วันนี้อยู่ที่ วัดปทุมมาลัย ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ มาเก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆตอนเช้าๆนะครับ ของ เจดีย์ ที่จริงก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเจดีย์พุทธยันตี 2600 ปีนะครับ พระอาทิตย์อยู่หลังพระเจดีย์นี่นะครับ ก็ทำให้ได้ภาพที่สวยๆ นอกจากจะพาชมเจดีย์นะครับยังจะพาชมของสะสมนะครับ ของสะสมที่ทางวัดเขาเก็บสะสมไว้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับแล้วก็ อยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมก็คือ ต้นเทียนเก่านะครับต้นเทียนที่เก่าในยุค เริ่มต้นก็ว่าได้นะครับ ซึ่งทางวัดได้เก็บไว้ ก่อนที่จะ กลายมาเป็นต้นเทียนต้นขนาดใหญ่นะครับก็จะเป็น ต้นเทียนขนาดเล็กนะครับ ทางวัดยังเก็บไว้อยู่นะครับก็ยังเห็น ความสวยงามนะครับ ของต้นเทียน สมัย น่าจะนานหลายปีมาแล้วนะครับ มองอยู่ว่าจะดูได้ที่ไหนว่าสร้างเมื่อพ.ศ. ที่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เจอนะครับ ก็ แต่ดูแล้วก็รู้ว่า มีอายุ อานามพอสมควรนะครับต้นเทียนต้นนี้ แล้วก็จะมีรากไม้นะครับ รากไม้นี่เยอะมาก มีทั้งที่เอามาแกะนะครับแกะสลักเป็น รูป เป็นคล้ายๆพญานาคนะครับ ซึ่ง เป็นความคดความโค้งของ ต้นไม้เองนะครับ ก็เอามาทำเป็นงานศิลปะ ก็ดูสวยงามนะครับ นี่ก็งาน แกะไม้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบ ไม้นะครับก็ ถ้ามาทาง จังหวัดอุบลนะครับก็แวะมาได้นะครับที่วัด ปทุมมาลัยนะครับ อยู่ในเมืองนะครับหาง่าย ตัวนี้ก็เป็นกลองนะครับเป็นหอกลองนะครับ ที่เก็บอนุรักษ์ไว้ นี่ก็ มีความเก่ามากครับเป็นไม้ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไร <laughs> เอาไว้ตีนะครับนี่ก็เป็น ระฆังนะครับระฆังโลหะขนาดใหญ่เลยนะครับหนักมากนะครับ อาจารย์ขอถามเนี่ยอันนี้เขาเอิ้นหยังก็คือผมลืมนี่ เงาๆนี่
โอ้
โป่งโป่งโอ้ครับขอบคุณนี่แหละครับอาจารย์
เดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ตีแล้ว
ครับผม เก่าแห้งอยู่เนาะครับเนาะ เขาเรียกโป่งนะครับผมถามพระอาจารย์แล้ว ผมก็ลืมไปเรียกโป่งนะครับแต่ไม่ได้ตีแล้วครับทุกวันนี้ไม่ได้ตี
นอกก็ตีมันดังแฮงนี่
ครับผม
บ่ให้ตีนะ
ครับ
ตี ตีสามบท
เป็นตะมวน <laughs> เสียง
เสียง เวลาไปบิณฑบาตเขาตี
อ๋อครับ เพื่อเตือนให้ชาวบ้านเตรียมมาใส่บาตรเนาะครับเนาะ
แม่น
อันนั้นมันสมัยเนาะสมัย นานมาแล้ว
โอ้ยแต่ก่อนก็
<laughs>
5-6 ปีที่แล้วเขาก็ตีกันอยู่
อ๋อครับผม
ตอนแรกตอนเที่ยงเขาก็ตีกันอยู่เด้
ครับผม บ่ค่อยได้ยินแล้วครับเพราะว่า <laughs> ครับผม
ตอนแรก
แต่กี้สิได้ยินเป็นเรื่องธรรมดาอยู่
เดี๋ยวนี้บ่ได้ตีแล้ว
อืม
เปลี่ยน อยู่บ้านนอกเขายังตีอยู่เด้
ครับผม อันนี้ก็เป็นพญานาคนะครับเป็นงานปั้นนะครับงานปั้น เยอะมากครับรากไม้ที่นี่ เป็น
ไข่วัดใหญ่เหรอบ่
ที่ละครับ
บ่ที่นี่บ่
ครับผมที่ทุกปีครับอาจารย์ สำหรับใครที่ชอบ งานไม้นะครับ ชอบดู รากไม้นะครับ เพราะว่ารากไม้เนี่ย จริงๆแล้วเราจะ หาดูยากนะครับเพราะว่าเขาอยู่ใต้ดินนะครับถ้าไม่ถูกขุดขึ้นมานะครับ ทางวัดก็ได้นำมาจัดวางแสดงไว้อย่างสวยงามนะครับมีเยอะมากครับ น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับก็มาชมได้ที่วัดปทุมมาลัยนะครับ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามรับชม สำหรับ คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ